เพื่อนๆตรงนี้คือ Taksim square นะครับ ก็ ให้ดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้ววันนี้ครับจะพาเพื่อนๆเดินจาก ตรงนี้นะครับ ไปที่ Galata Tower นะครับ จะผ่านอะไรบ้างจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ และอันนี้นะครับก็คือแผนที่ที่เราจะเดินกันในวันนี้นะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเดินตามเพื่อนๆเข้าไปครับ ร้านนี้เป็นขนมหวานนะครับ ขนมหวาน จัดไว้อย่างสวยงามเลยครับ เขียนไว้ด้วยว่าอิสตันบูล อ่า แล้วก็นี่ครับ เรามาดูกันซิว่าวันนี้เราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ที่จะไปถึง Galata Tower นะครับ Google คำนวณแล้ว ยี่สิบห้า นาทีนะครับ จากตรงนี้นะครับไป Galata Tower ไปกันต่อครับ
ถนนคนเดิน
เพื่อนๆเห็นทางรถรางไหมครับ ตรงนี้นะครับจะมีรถรางวิ่งเป็น รถรุ่น เก่านะครับ โบราณ เดี๋ยวเราเดินไปเราจะได้ยินเสียง ระฆัง เมื่อ รถเขาผ่านมาทางนี้นะครับ ใช่ อันนี้นะครับ ร้านบับ ซื้อทาน กินไปเดินไปสะดวกมากครับ แล้วถ้าไม่อิ่มนะครับ อันนี้เลยครับ ซีมีด
Simit.
สิบห้า ลีรา รับรอง หนึ่งชิ้นกินได้สองคน อร่อยแน่นอน มาแล้วครับรถราง นี่ครับเขาจอด แต่เราต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป
อ๋อ
ครับไปยืนถ่ายรูปอย่างเดียวก็ได้นะ ร้านนี้เลยครับสำหรับคุณผู้หญิงกระเป๋าสีสันสวยงามครับ เดินไป เรื่อยๆนะก็มี ร้านผลไม้ มีของเยอะแยะหลายอย่างนะครับ อันนี้
ไปยืนอยู่ใกล้ๆก็ยังดี
ป้าย Galata Tower นะ เลี้ยวขวาเดี๋ยวเราเดินไปก่อน เดินไปก็จะมี
หกร้อยมั้งค่าเข้า เฮ้ยวันนั้นดู
อะไรให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ร้านผลไม้นะครับ ร้านขนม ร้านบับ เราก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็เดินกินไปได้เลย อ่านี่ครับมาถึงแล้วครับ Galata Tower นะครับจาก เลี้ยวเข้ามานะครับก็เห็นเนี่ยนะครับคนเยอะมากครับ ปัจจุบัน Galata Tower เนี่ยครับก็เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์ที่ จะมี สิ่งที่จะมาแสดงให้เราเห็นนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับพอดีผมไม่มีโอกาสที่ได้เข้านะครับ หนึ่งก็คือ ต้องซื้อตั๋วแล้วก็คิวยาวมากนะครับ แต่เป็นที่นิยมที่คนเขาจะขึ้นไปดู ครับ ชั้นบนสุดเขาก็จะเห็นวิว รอบๆนะครับ แถวแถวสะพาน กาลาต้านะครับ นี่ก็เป็น บันทึกนะครับ หนึ่งสี่ห้าสาม ก็คือเป็น ของออตโตมันนะครับตั้งแต่หนึ่งสี่ห้าสามนะครับ ว่าเดิมเนี่ยจะเป็น tower เป็นของคริสต์นะครับ ก็สร้างเป็นแบบสไตล์โรมัน อันนี้ตามประวัติที่ค้นหามาคร่าวๆนะครับ แล้ว แล้วก็จะสร้างด้วยหิน ก็เลยเอามือไปสัมผัสกันดูนะครับ ครับมาเดินไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวว่าจะ ลองเดินลงไปนะครับ แล้วไปแวะ หาอะไรทาน ข้างล่างสักหน่อย นี่ครับดู จากตรงนี้นะครับ เราก็ใกล้จะถึง ท่าน้ำแล้วนะ น่าจะมีร้านที่เขานิยมมากันเดี๋ยวจะลองดูว่า อยู่ตรงไหน ไปกันต่อครับอีกสิบนาที เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรทานบ้างเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าทางเดินลงไปนะครับ นี่ชันมากเลยนะครับ ข้างล่างนี้
ก็ได้ก็ได้
วันนี้นะครับมานั่ง ที่ มาทานที่แหล่งท่องเที่ยวครั้งแรก นี่ครับเริ่มมาจากคาปูชิโน่ก่อน หนึ่งแก้ว คาปูชิโน่ เดี๋ยว รอเบอร์เกอร์ จะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ Thank you อืม นี่ครับมาแล้ว เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เนื้อกับคาปูชิโน่ คาปูชิโน่เบอร์เกอร์เนื้อ หน้าตาใช้ได้เลยเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าเป็นไง นี่ครับคาปูชิโน่ เดี๋ยวว่าจะลอง ชา เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวมาลองชิมสองเมนูนี่ อันนี้นะครับมีคาปูชิโน่หนึ่งแก้วกับชา ที่ อิสตันบูลนะครับเห็นเขาดื่มกันเราก็จะลองชิมดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ แล้วก็มี คนที่เขาลงกันมาจากตรงนู้นก็จะบอกว่าตรงนี้คือ ถ้าเป็นรถรางรถรถรางเนี่ยจะเป็นสถานีกาลากอย ทางที่เห็นลงมาเนี่ยถ้าเราเดินขึ้นไปเนี่ยจะไปทะลุที่ Taksim square ได้ Taksim square นั้นเพื่อนๆมาเที่ยวอิสตันบูลเนี่ยนั่งรถรางมาลงกาลากอยแล้วจะไปทักซิมเนี่ยก็เดินขึ้นไปเลยดูของไปเรื่อยๆก็จะ